สวัสดีค่ะนัทนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ร้านอาหารทะเล WALINRAT นะคะ วันนี้นะคะนัทเนี่ยจะมาพูดถึงโปรชานะคะ ชาตัวนี้นะคะ ขอบคุณรีวิวมากเลยนะคะ คุณลูกค้ารีวิวให้นัทเยอะมากสำหรับชาตัวนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคุณลูกค้าที่อยากจะได้ชานะคะ ทานฟรีๆนะคะ ก็เพียงแค่สั่งต่อหนึ่งบิลนะคะ เกินห้าร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รับชานะคะ ฟรีๆไปทานเลยนะคะ แล้วก็สำหรับชาตัวนี้เราก็มีขายเหมือนกันสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้มาซื้ออาหารทะเลนะคะ แต่อยากจะทานชาตัวนี้นะคะ ก็มีขายเช่นกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ชาตัวนี้ด้วยในโนราสยามนะคะ คุณลูกค้าสามารถทักเข้าไปในเพจได้เลยนะคะ แล้วก็พอดีนั้นไม่เอาไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องมานะ แล้วก็ชาเดี๋ยวน่าจะเปิดชาให้ดู คือไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องมานะคะ แล้วก็จะแบบทำลำบากนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเราสักครู่นะคะ มาแล้วค่ะ <laughs> พอดีเราที่ตั้งมานะคะ แล้วก็ชาตัวนี้ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นซองแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเวลาจะทานนะคะง่ายๆเลยนะคะ ฉีกมันจะมี ตรงนี้อยู่นะ นะคะ คุณลูกค้าฉีกนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องอย่าให้ซองด้านในสีขาวนะคะ มันขาด เพราะถ้าขาดเนี่ย ตัวผงชาด้านในมันจะหลุดออกมาเวลาที่เราชงนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอย่าให้ขาดนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำร้อนได้เลยนะคะ ตัวนี้สามารถชงร้อนชงเย็นได้ ถ้าชงร้อนนะคะ ก็ประมาณ สองถึงสาม แก้วได้เลยนะคะ เพราะว่าปริมาณของชาด้านในคือเข้มข้นมากนะคะ แล้วตัวนี้ทานแล้วจะไม่ปวดหัวด้วย มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็รสชาติชาอร่อยมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นเลยนะคะ ชาตัวนี้นะคะ ถ้าจะชงเย็นนะคะ ก็คือให้เราชงร้อนก่อน แล้วเราตั้งให้อุณหภูมิของชานะคะ มันอ่อนตัวลงนิดนึงนะคะ ให้เย็นขึ้นนิดนึง แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปเลยนะคะ คือตัวเนี้ย คือชาตัวเนี้ยมันมีกลิ่นหอม แล้วก็มีความแบบนุ่มของชาอยู่แล้วนะคะ เวลาเราทานเราจะรู้สึกว่าอร่อยมากสำหรับชาตัวนี้ คือยิ่งทานเย็นยิ่งอร่อยนะคะ แล้วด้านในอย่างนี้จะมี ยี่สิบสอง เวลาเราแถมนะคะ น้าแถมเนี่ยน้าแถมให้เป็นขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เป็น เป็นถังแบบนี้เลยนะคะ แถมให้ไปนะคะ สำหรับคนที่สั่งซื้อ คุณลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะ เอ่อ อาหารทะเลนะคะ หนึ่งบิลนะคะ เกิน ห้าร้อย บาทก็คือรับฟรีไปเลย รับไปฟรีๆแบบนี้ ใน ในถังใหญ่เนี่ย จะบรรจุทั้งหมด ยี่สิบ ซองนะคะ ให้คุณลูกค้าไปทานได้เลย จะทานวันละสองซองหรือวันละซองก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าแบบว่าไม่ได้ซื้ออาหารทะเลก็เหมือนที่บอกนะคะ ก็คือสามารถสั่งซื้อนอกได้ในโนราสยามนั่นเองนะคะ โอเคแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้อร่อยมาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับรีวิวชาตัวนี้ คือตอนนี้เดี๋ยวนะจะลงรีวิวให้ดูนะคะ สำหรับชาตัวนี้ที่ทุกคนเนี่ยซื้อไปแล้ว แล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันทานอร่อย มันทานดี มันแตกต่างมาก แล้วก็มันมีรสชาติเหมือนชาแบบ เหมือนชาในห้างแพงๆจริงค่ะ แบบนั้นเลยนะคะ ตัวนี้ทำออกมาคือดีมากนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลอง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทานอร่อยมาก แล้วใครที่ชอบทานชาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทานชายากชามีรสขม ชาแบบทานแล้วปวดหัวถ่ายไม่ออกบ้างอะไรบ้างนะคะ ไม่มีเลยตัวนี้นะคะ รับรองเลยว่าทานแล้วอร่อยมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพฤศจิกายนนี้นั้นนะคะ จะมีการปรับเปลี่ยนในร้านอาหารทะเลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีติดไฟติดโฟมอะไรต้อนรับปีใหม่อะไรกันไปนะคะ แล้วก็ปีใหม่นะน่าจะมีการแบบว่ามีโปรโมชั่นอื่นๆเพิ่มเข้ามาอีกด้วยนะคะ ก็คือเป็นของแถมนั่นเองนะคะยังไงวันนี้ก็ฝากนะคะสำหรับชาตัวนี้แล้วก็อาหารทะเลด้วยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับรีวิวมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ